ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้นได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตาชี้ทางสว่างสอนสั่งธรรมแก่เราทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรม แสวงหาความพ้นทุกข์ ไปพร้อมๆกัน ในเสียงธรรมทุกวันทุกวัน ที่เราได้ฟังกันนี้ พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา ประทานธรรมดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย ธรรมะ คือสิ่งที่ละเอียดอ่อน ธรรมะ คือสิ่งที่เรานั้น ต้องใช้หัวใจ ใช้ สติ ปัญญา ใช้สมาธิ ในการที่จะวัด ตรวจ และก็ซึม เข้าไปให้ถึงธรรมคำสั่งสอนนั้น ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากว่าเป็นธรรมที่สูง และเราไม่สามารถ ที่จะไต่เต้าขึ้นไป ให้ถึงเสียงธรรมนั้น เราก็ยิ่งต้องใช้ สติใช้สมาธิใช้ปัญญา ในการที่จะฟังธรรมนั้น ให้เข้าใจ ฉะนั้นการที่เราฟังธรรม เราต้องตั้งใจฟังอย่างแท้จริง และฟังซ้ำๆถ้าฟังรอบหนึ่งไม่เข้าใจ ก็ให้ฟังรอบที่สองรอบที่สาม ฟังจนกว่าจะเข้าใจว่า ธรรมะนี้ สื่ออะไรออกมา เมื่อเรา ทำความเข้าใจกับธรรมะนั้นแล้ว จึงจะสำเร็จ ในการฟังธรรมอย่างแท้จริง และหากว่าเรา ฟังธรรม ด้วยความเข้าใจ เข้าถึงธรรมนั้น ก็เหมือนเด็กน้อย ที่ฟังนิทาน ก็จะรู้ว่านิทานเรื่องนี้ เล่าถึงอะไร สื่อถึงอะไร เมื่อเด็กน้อยฟังนิทานรู้เรื่อง เด็กน้อยก็จะอยากฟังนิทาน ไม่เบื่อหน่ายต่อการฟัง การที่เราจะฝึกจิต ฝึกใจของเรา ให้ปรารถนา จะฟังธรรม ให้เรานั้น ไม่เบื่อหน่ายในการฟัง หากว่าเวลานี้เรายังไม่พร้อม ที่จะฟัง ก็เฉยๆไปก่อน ยังไม่ฟัง หากว่าเวลานี้พร้อมจะฟังแล้ว ให้ตั้งใจ ฟัง ฟังให้ดี ฟังให้เข้าใจ ทำความเข้าใจให้ถึง ในส่วนของธรรม ที่ละเอียดอ่อนเข้าไป แล้วลูก ถึงจะสามารถ ที่จะนำเอาธรรมคำสอนนั้น ไปใช้ได้ ในชีวิตประจำวัน ลูกทั้งหลายเอ่ย ธรรมะ มีเยอะแยะมากมายอยู่บนโลกนี้ คนสั่งสอนในรูปแบบไหนก็มีหมด แต่ เรา ต้องใช้สมาธิ ใช้ปัญญา ใช้จิตในการฟัง ตั้งใจพิจารณา เข้าใจให้ได้ ถึงธรรมะนั้น จึงจะเป็นประโยชน์แก่เรา และไม่เป็นโทษแก่เรา ลูกทั้งหลาย การที่จะเป็นโทษ เป็นแบบไหน การฟังธรรม บางครั้ง ธรรมะนั้น หากว่าเขาอยู่ในระดับ ที่ไม่สูงเท่าไหร่ เรียกว่าเป็นธรรมพื้นๆซึ่งเราก็ได้ฟังได้ยินอยู่บ่อยๆและรู้บ้างแล้ว หากว่าเราฟังปุ๊บ เราไปว่าเขา ธรรมะนี้สอนพื้นๆ สอนแบบธรรมดามาก ไปติเตียน ผู้ที่เขาหวังดีแล้ว เขา หวังดีจึงนำธรรมนั้นมาสั่งสอน ไม่ว่าจะอยู่ในชั้นระดับใด มันก็คือการเรียนรู้ การสั่งสอน และความตั้งใจของผู้ที่เขาสอนนั้น คือเขาตั้งใจทำความดี แต่ทีนี้เราไปว่าคนที่เขาตั้งใจทำดี เรา ก็กลับกลายเป็นบาปเป็นกรรมให้กับเราเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเราไปว่าเสียงธรรม ที่เรายังไม่เข้าใจ เราไม่ใช้ใจฟัง เราเอาการฟังผ่านๆก็ดี เอาทิฏฐิ เอาสิ่งที่เรามีอยู่นั้นฟัง แล้วก็ว่าผู้อื่น มันก็จะก่อบาปก่อกรรมให้กับเรา จากที่เราจะมีสติปัญญาในการฟังธรรม และเข้าใจได้มากขึ้น ก็กลับกลายเป็น วิบากจากวาจา จากการเบียดเบียนเสียงธรรม ก็ส่งผลให้เรา ไม่มีสติปัญญาที่ใส สะอาด ที่จะรับฟังเสียงธรรมอื่นได้ ทีนี้นานเข้านานเข้า เราก็สั่งสมวิบากกรรมไป ฉะนั้นการฟังธรรม ธรรมะทั้งหลาย มีสิ่งที่ละเอียดอ่อน ซ่อนเร้นลึกลับอยู่ในเสียงธรรมนั้น ให้เราใช้ใจในการฟัง เช่นเดียวกัน หากเป็นธรรมะที่สูงมาก สูงจนบางกลุ่ม บางคน ไม่สามารถ ที่จะเข้าถึงธรรมนั้นได้เลย ฟังไป ก็เหมือนเป็นเสียงบ่น ฟังไป ก็ไม่ค่อยเข้าใจ และฟัง ยังไม่ทันเข้าใจ ก็ว่าเขาเสียแล้ว เพราะว่าตนไม่เข้าใจ ยังไม่เข้าถึง ในธรรม นั้นต่างหาก แต่ว่าตนรีบด่วนรีบตัดสิน ว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ แล้วก็ไปว่าเสียงธรรม ที่แสดงออกมา ลูกทั้งหลาย อันนี้ก็คือเหตุ ของการสร้างกรรม ในการฟังธรรม เพราะว่าเรา ไม่ได้ตั้งใจฟัง ไม่ได้ตรวจ ไม่ได้เข้าให้ลึกให้ถึงเสียงธรรมนั้น เราจึงไม่เข้าใจว่า พูดอะไร สอนอะไร สื่ออะไรออกมา ฉะนั้นลูกทั้งหลาย ก่อนที่เรา จะตัดสินอะไร หรือพูดอะไรทำอะไร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากว่าเป็นการฟังเสียงธรรมแล้ว ต้องใช้ใจตรวจ ใช้จิต ใช้สมาธิปัญญา ในการฟัง ฟังไปด้วยพิจารณาไปด้วย เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าสื่ออะไรออกมา จะได้ไม่เป็นกรรมแก่ตัวของเราเอง ในคนบางกลุ่ม ฟังธรรม แต่มีทิฏฐิ กับสายปฏิบัติธรรมนั้น กับผู้แสดงธรรมนั้น กับวัดนั้น ครูบาอาจารย์องค์นั้นองค์นี้ เลยไม่ชอบเลยฟังนิดหน่อย ฟังแค่สั้นๆไม่ได้ฟังหรอกว่า เขาพูดอะไรสอนอะไรตั้งแต่ต้น จนจบ ไปฟังเอาท่อนหนึ่งท่อนสั้นๆแล้วก็มาจับเป็นความผิด แล้วก็เอามาว่าเอามาพูดมากล่าว ไปในทางที่ไม่ดี อันนี้ก็คือกรรม กรรมจากการที่เรานั้นเจตนา ที่จะนำคำพูดสั้นๆและไม่ยอมทำความเข้าใจ และไป กล่าวร้ายพูดร้ายใส่ผู้อื่น อันนี้กรรม กรรมตัวนี้ก็ส่งผลหนักเช่นเดียวกัน ทำให้เราเข้าไม่ถึงธรรม เพราะว่าเราปิดกั้นด้วยทิฏฐิ ของเราเอง ลูกทั้งหลายเอ๋ย ธรรมะมีหลายระดับ ขึ้นอยู่กับว่า ภูมิจิตของใคร จะถึงระดับไหน แต่หากว่าทุกคน ไม่ต้องมีทิฏฐิ ไม่ต้องปิดกั้นตนเอง และฟัง ด้วยความตั้งใจ จะเข้าใจเลยว่า ธรรมะนี้กำลังสื่ออะไรออกมา และ ก็จะเข้าใจถึงทุกระดับชั้นของธรรมะ หากว่าเราเห็นว่าเป็นธรรมะพื้นๆเราก็จะเห็นความดีงามของมันอยู่ในนั้นว่า เขาก็ตั้งใจ และยังมีกลุ่มคนอีกมากมาย ที่เขามีภูมิจิต ที่จะรับธรรมได้ในระดับนี้ หากว่าเป็นธรรมะ ที่สูง หากว่าเราตั้งใจฟัง ตั้งใจทำความเข้าใจ ฟังแล้วฟังอีก เราก็จะเข้าใจถึงสภาวธรรมที่สูง แล้วก็จะดึงจิตของเราให้เลื่อนสูงขึ้นไปด้วย ไม่ว่าจะยังไงก็ดี ให้ตั้งใจฟังธรรม และ อย่าไปตัดสินธรรมนั้นด้วยตัวของเราเอง เพราะมันจะเป็นโอกาสของการสร้างกรรม ลูกทั้งหลายเอ๋ย ในวันนี้ ก็ได้ฝากเสียงธรรม การสั่งสอน ในเรื่องของการฟังธรรม ให้ลูกทั้งหลายนำไปพิจารณา ในแต่ละวัน ที่ลูกทั้งหลายได้ฟังธรรมนั้น เพื่อไม่เป็นโทษ ไม่เป็นภัยแก่ลูก ฟังธรรมฟังอย่างไรให้เกิดประโยชน์ ฟังธรรมอย่างไรให้เกิดโทษ ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงปฏิบัติตาม คำสอน ที่สอนมาทั้งหมดนี้เถิด แล้วลูกจะเป็นผู้ที่สว่างแจ้งในจิต ในใจในกายของลูกอย่างแท้จริง ลูกทั้งหลาย ไม่มีแสงสว่างใด ที่จะสว่างรุ่งเรืองเท่ากับเสียงธรรม ไม่มีแสงสว่างใด ที่จะส่องประกายเจิดจ้า ในทุกภพทุกภูมิ ทุกที่ทุกแห่งหน เท่ากับเสียงธรรม ลูกทั้งหลาย จงตั้งใจ ฟังในธรรมต่างๆทั้งหลาย นำมา ทำให้จิตของตนนั้น สว่างด้วยธรรมเถิด ให้ตนนั้น มีแสงสว่าง มีดวงตาเห็นธรรม มีดวงธรรมเกิดขึ้น ในจิตในใจในกายของตน เพื่อส่องทาง แสงสว่างเจิดจ้า ให้กับการเดินทางของตนเอง และ คนอื่น ผู้ที่เป็นคนรอบข้างก็ดี หรือจะเป็นเพื่อนร่วมโลกด้วยกันก็ดี ลูกทั้งหลาย หากมีดวงธรรมเกิดขึ้นที่ใดหนึ่งดวง ดวงธรรมหนึ่งดวงนั้นสามารถที่จะช่วยเหลือ เพื่อนร่วมโลกสัตว์โลกทั้งหลาย ที่ยังวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารนี้ให้เกิดแสงสว่างได้ เยอะแยะมากมาย จงทำให้ดวงธรรม เกิดขึ้นในตนเองเถิด อย่าปิดกั้น ดวงธรรมนั้นด้วยทิฏฐิ ของตนเองเลย ด้วยความไม่ตั้งใจ ของตนเองเลย ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ตั้งใจทำ ใช้สติ ใช้ปัญญา ให้พิจารณา ไม่มีเขา ไม่มีเรา ไม่มีชอบไม่มีไม่ชอบ มีแต่ตรวจดูพิจารณาว่า ธรรมนั้นอยู่ในระดับใดแสดงอะไรออกมา และเราจะนำไปใช้ในแบบไหน ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงกระทำเช่นนี้ อย่างนี้ทุกๆคนเถิด ผู้ที่ปรารถนา จะพ้นทุกข์ทุกๆท่านทุกๆคนให้มีดวงธรรม นำทางตน ทุกๆคนเถิด สาธุ